แม่วันนี้ทำอะไรบ้างนะคะ
กอโหนกคิ้วทุบโหนกตัดกรามขยับคางขูดออกวีไลน์
โอเคกลัวไหมคะ
ค่ะแม่ ไม่ค่ะคนดูแลเก่ง
ปังๆนะคะ
ปังที่สุดค่ะแม่เลือกแล้ว
ไม่ต้องกลัวเจ็บนะโอเคค่ะ
<laughs> สู้ๆ
อ่ะแม่
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรไปบ้างนะคะ
เยอะมากมีกอเลยนะ
กี่วันแล้วคะกี่วันแล้วนะ
14 วันค่ะ
14 วันนะคะมีอะไรบ้างนะคะ
มีกอ
หนกคิ้ว
โหนกคิ้ว ทุบโหนกกอโหนกตัดกราม
ค่ะ ยุบโหนกแก้มตัดกราม
ขู ดคางออก เอาเพจออกอันเก่านะแล้วก็ทำวีไลน์
โอเคกลัวขาไม่สั้นเหรอคะ
ใช่ต้องสั้นๆบว่มบวม
<laughs> ยังบวมอยู่แม แต่โหนกยุบไปเลยนะเห็นปะ
ยบ ดีเลย
ถ้าไม่ยุบจะเอารูปเก่าให้ดู
ไม่เอานะแม่
แล้วก็ตัดกะหุยเธอ กรามหายไปเลยอ่ะ
ก็หมอให้กรีดหน้าเองซะขนาดนั้น
แม่ เฮ้ยชอบป่ะแม่
ชอบชอบมาก
ชอบป่ะ เฮ้ยสวยมากเอาดีๆตรงปกแล้วนะทีนี้
เกิดใหม่ได้หมอกีชาติค่ะ โอ๊ย
อันนี้แผลนะคะ
แผล คุณหมอน่ารักมากแบบเลี่ยงแผลแบบให้เก๋มากอ่ะให้ไปอยู่ด้านหลังหูอ่ะไม่ยอมแบบไม่ให้เป็นแผลขอบอ่ะหมอเลิศ
อืม ผัวเผลอก็เลยทำแผลให้นะแม่
แม่ ไม่เอาสิแม่
ไม่ได้อะไรเลยเนาะ
ค่ะ
นี่เดี๋ยวยุบอีกทีกู สั้นกว่านี้
สั้นสั้นเลยใช่ไหมครับหมอ
แต่ก่อนโอ้ยน่ายาวยื่นทุกอย่างอันนี้เหนียงก็เต็มไปหมดเลยนี่เก็บให้หมดละ
ค่ะ
โหนกก็ใหญ่มาก <laughs>
โอ้นะ
เนียนค่ะเนียนคุณหมอชอบขอบคุณมากเลยค่ะจริงๆรู้สึกแบบ
เดี๋ยวต้องแต่ตั้งจริงเล็กกว่านี้
รู้สึกว่ามันหายไปจริงๆมันเห็นนะมันหายไปเยอะเลยแบบ
หายไปเยอะนะ
มันดั่งใจที่คุณหมอให้หนูวาดเองอ่ะหนูชอบตรงเนี้ยมันสะใจตรงที่หนูวาดเองอ่ะมันคิดไว้แล้วแบบไม่เอารูปคนอื่นเอารูปตัวเองแต่งนี่แหละมันชัวร์ๆไม่ต้องเป็นคนอื่นเป็นรูปที่ตัวเองแต่งนี่แหละคุณหมอฟิลเตอร์หรือเปล่า
แม่แล้วเพื่อนรอบข้างว่าไงบ้างคะ
ดีมากเพื่อนบอกว่าดีเปลี่ยนเลยอะไรเงี้ยหน้าเด็กลงอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ ความเจ็บกี่คะแนนเพราะว่าบางคนชอบถามว่ามันเจ็บมากไหมอะไรอย่างเงี้ยแม่
เอาจริงๆไหมคิดว่าจะต้องเจ็บกว่านี้เพราะทำหลายจุดมากแต่ให้คะแนนความเจ็บไม่ถึง5พูดจริงๆไม่ได้อวยเลยนะ
กี่คะแนน
ฉันให้3
อืมแค่นั้นเหรอ
เต็ม10 นะแค่นั้นเพราะรู้สึกว่าเจ็บแค่คอ
อืม
ที่หมอลมยาอะไรว่าใช่ป่ะที่ทำแค่นั้นอะแต่รู้สึกว่าแผลเผื่อไม่เจ็บเพราะขอยาแก้ปวด2
ค่ะ
รอบแค่อยากหลับเฉยๆ
โอเคค่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้รู้สึกเจ็บรู้สึกตึงหัววันที่5แค่นั้น ตึงหัวแค่นั้นแต่ไม่รู้สึกแบบโอดโอยอะไรเลยอะ
โอเคค่ะแม่สวยมากเดี๋ยวรอยุบกว่านี้อีกนิดนึงเนาะ
เจอกันค่ะเดี๋ยวทำต่อไปสถานีต่อไป
โอเค ค่ะแม่ได้ค่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ